ที่ผ่านมาที่เราพูดถึงว่าการศึกษามันเป็นความทุกข์ การศึกษามันมีปัญหาใดๆเนี่ย มันเป็นความทุกข์เพราะว่าสิ่งที่เรา เอาภาระไปพอกมันเยอะจนเกินจริง จริงๆมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวหลักสูตรเฉยๆแต่เราเอาอะไรความพลุงพลังเนี่ยไปใส่มันเยอะจนเกินไปอะไรที่คิดว่ามันพลุงพลังเป็นตัวเหนี่ยวรั้ง ของระบบที่มันไม่จำเป็นเนี่ย สลัดทิ้งไม่ทำ
อืม
กล้ากบฏกับสิ่งนั้น แล้วกลับมาทำในสิ่งที่ เป็นปกติของการศึกษาที่พึงจะเป็นน่ะเราไม่มีวิชาลูกเสือเริ่มตั้งคำถามที่ไปที่แก่นว่าถ้าเราไม่เรียนลูกเสือเนตรนารีเนี่ยเพราะว่าพลุงพลังของมันคือคุณครูเอาพลังงานทั้งหมดมาตรวจเครื่องแบบเด็ก
อ
พ่อแม่ก็ต้องเสียืเงินซื้อเครื่องแบบมันก็ไม่ได้ถึงกับจำเป็นมากไหม
ม ค่ะ
เรื่องการแต่งกายเป็นเรื่องที่เราต้องสอนเด็กให้รู้จักความเหมาะสมกาลเทศะมันมีกุศโลบายที่จะต้องสอนเขาอีกเยอะแยะมากมายพยายามสลัดทิ้งในสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้ววิชาลูกเสือเนตรนารีก็จะกลายเป็นวิชา อยู่รอดปลอดภัย เอาแก่นของความเป็นลูกเสือ
อืม อืม
เนื้อหาความจำเป็นแก่นปรัชญาของมันคือเอามาใส่แล้วปรุงวิชาใหม่เราไม่ได้ทิ้งอะไรเลยที่เป็นของเก่าที่มันของที่พึงจะมีแล้วก็เพิ่มเติมเข้าไปในความเป็นโลกยุคสมัยใหม่
อืม